ครับวันนี้มาหาล่าชะโดนะครับ วันนี้ผักตบชวา ค่อนข้างที่จะเยอะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับ คลิปที่แล้วผักตบชวายังนิดเดียวครับคลิปนี้ เต็มหมดเลยครับ รอบนี้คงจะขึ้นไป ใส่ ด้านบนฝั่งโน้นครับ ดูซิว่าวันนี้จะมีตัวไหมครับ หลังจากไม่ได้ลงคลิปมาหลายคลิปแล้วครับประมาณ2 อาทิตย์ได้ โอเคครับขอติดตามชมครับ เพิ่งลงเสร็จนะครับ วันนี้มี FC นะครับ ได้มาลงด้วยครับ FC รุ่นใหญ่ครับ เป็นเจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นหมายถึง สมัยเด็กๆลุง แกเคย มาหาอยู่หากินเหมือนกันครับในเขตนี้ เลยจะมาย้อนเวลาดู ลองลงดูสมัยก่อน เอามาลงเบ็ดก็ คิดถึงสมัยก่อนเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าปลาปีนี้กับยุคนี้กับยุคก่อนนี้อาจจะไม่ค่อยชุมเหมือนยุคก่อน แต่ก็ยังพอมีตัวให้ได้เห็นนะครับ คอยติดตามชมกันนะครับว่าคืนนี้ จะมีตัวให้เห็นกันหรือเปล่าวันนี้ยาวาค่อนข้างเยอะมากครับ มาเป็นแถบนะครับวันนี้ลงเบ็ดทั้งหมด20 คันครับมาลุ้นซิว่า จะมีตัวให้เห็นกันไหมครับ โอเคครับเย็นนี้ลุ้นกันครับ เช้านี้นะครับมาลุ้นกัน หลังจากลงไว้เมื่อวาน ดูเช้านี้ว่าจะมีตัวให้เห็นไหมครับเช้านี้ยาวาค่อนข้างจะเยอะ อยู่เหมือนกัน เอาละครับตัวแรกนะครับคันแรกด้วยครับมาลุ้นว่ามีตัวไหมฮะแต่ว่าเห็นคันโยกๆนะครับ มา มันจะมี
สวิง
ครับตัวแรกนะครับคันแรกนะครับ ตัวไม่โตครับ โอ้โห ครับเช้านี้ได้มา1แต้มใหญ่กับ1แต้มเล็ก แต้มเล็กก็ไซโลครับ นี่ก็4โล กับ4ขีดนะครับ นี่4โล